สวัสดีครับ พบกับครอบครัวตัวโตอินดี้เช่นเคยนะครับ อี พี นี้พ่อโป้กับแม่กิ่งจะพาน้องแป้งไปเยี่ยมบ้านน้ามนตรีที่อยู่อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ น้ามนตรีเป็นน้องชายของแม่กิ่งนะครับ และพาออกัสลูกชายของน้ามนตรีไปส่ง หลังจากที่มาเที่ยวกรุงเทพได้หนึ่งสัปดาห์ระหว่างการเดินทาง เราจะแวะที่ไหน ที่บ้านน้ามนตรี สวนมะพร้าวจะเป็นยังไง ตามพ่อโป้กับแม่กิ่งไปชมกันได้เลยครับเมื่อไหร่ที่พ่อโป้กับแม่กิ่งได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ชอบเดินทางออกไปเช้าๆ เพราะว่ารถในเมืองยังไม่มาก พอออกไปถึงนอกเมือง รถก็ไม่ติดแล้ว ขับสบายมากเลยครับ ทริปนี้ก็เช่นกัน เราตื่นขึ้นมาแพ็ครถตั้งแต่เช้ายังไม่สว่างเลยครับ ช่วยกันเก็บของขึ้นรถหลังคา ขึ้นหลังคารถนะครับ แพ็คให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ พ่อโป้จะตรวจสอบสภาพรถ เช็คระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำยาหม้อน้ำ น้ำมันเบรก สภาพแบตเตอรี่ต่างๆทุกครั้ง ส่วนลมยางก็จะเข้าปั๊มตรวจลมและแรงดันลมบ่อยๆครับสายๆแล้วก็มาถึงวังมะนาวแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆ พ่อโป้จะขับประมาณ แปดสิบ ไม่เกิน เก้าสิบ ครับ ประหยัดน้ำมันดี เซฟไว้ก่อน นี่นะครับ บรรยากาศในรถ สองคนนอนสบายแล้ว สองคนหน้าก็หนาวแล้วดูเสื้อเลย พอถึงอำเภอปรานบุรี เราก็แวะพักรถผ่อนคลายอิริยาบถกันครับ เดินดูสินค้าประจำอำเภอปรานบุรีกัน คือขนมปังชีสเค้ก ร้านที่เราแวะชื่อร้านเทพินครับ ขายขนมปังชีสเค้กไส้สับปะรดเป็นเจ้าแรกของอำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบเลยนะครับ
ค่ะ
แหมขอถ่ายรูปหน่อยนะ
จ้าได้เลยค่ะเชิญค่ะขนมอร่อยค่ะเค้กเราต้นตำรับเลย
เขาทำออกมาภูมิใจมากมันมีแบบนี้อีก มีสับปะรดด้วย
อืม
เค้กต้นตำรับนะคะมาถึงที่นี่ต้องชีสเค้กตาเทพินเท่านั้นนะคะต้นตำรับ
ครับ
เจ้าแรกเลยนะคะ
เจ้าแรกของปรานบุรีนะอืม
ใช่ค่ะจากปรานบุรีของจังหวัดประจวบนะคะ
ว้าว กล้วยกวน
มีขนมปังชีสเค้กแบบไม่ใส่ไส้สับปะรดด้วยนะครับ ไม่หวานดี น้องแป้งเขาชอบ เลยซื้อแบบที่ไม่ใส่ไส้มากินด้วยครับ พอได้ของติดไม้ติดมือพอสมควร เราก็มาเดินทางกันต่อครับ หายเมื่อยแล้วไปกันต่อเลย มีเพื่อนบอกว่า ในคลิปวิดีโอของ YouTube เนี่ย หลายๆคนเขาถ่ายตอนขับรถให้ดูเรื่อยๆ มี จี พี เอส แล้วทำไมต้องถ่าย สำหรับพ่อโป้นะครับ คิดว่าได้ออกมาเที่ยวต่างจังหวัด วิวที่สวยงามเนี่ย ก็คือวิวที่เราขับรถนี่แหละครับ ได้เห็นอะไรที่กรุงเทพเนี่ยไม่มี ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนเข้าบ้านน้ามนตรี แล้วแวะกินข้าวแกงปักใต้ ชื่อร้านครัวป้าโต จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ของข้าวแกงปักใต้ก็คือ ผักสด น้ำพริกกะปิ กินไม่อั้นเลยครับ คนที่ชอบผักเนี่ย ถูกใจมากๆเลย หลังบ้านมนตรีที่ทับสแก ทุเรียน อ่ะแม่ ยิ้มหน่อย แหม มาเที่ยวบ้านน้องนะครับ วันนี้วันที่สองนะครับ พอตื่นเช้ามา พ่อโป้แม่กิ่ง กับน้องแป้งก็มาเดินเที่ยวที่ตลาดอำเภอทับสแกนะครับ วันนี้ พอมาถึงปุ๊บ มาเจอน้านีน้าผู้ชงแล้วก็น้องแนน มาตลาดเหมือนกัน ก็เลยทักทายนะครับ น้านีเนี่ย เป็นครูคนแรกของแม่กิ่งเลย นะครับ สอนแม่กิ่งอ่านหนังสือ แม่กิ่งกระซิบมาว่า น้านีนี่แหละตีเจ็บเจ็บ <laughs> ถ้าไม่ได้น้านีก็อ่านหนังสือไม่ ไม่เก่งแบบนี้หรอกครับ ต้องขอบคุณน้านีด้วยนะครับ เออ อ่าไปคลิปเป็นคลิปเนี่ย อ่า โอเค
บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
เที่ยวทับสแกมาเจอน้าผู้ชงกับน้านีพอดี
โอเค
เวลามาตลาดทับสแก ร้านโปรดของแม่กิ่งที่ต้องแวะแน่ๆเลย คือร้านขนมไทยแม่กัญญาครับ มีขนมถั่วกวน ขนมหม้อแกงถั่ว ขนมชั้น ถือว่าอร่อยราคาย่อมเยาวมากครับ ถ้าเพื่อนๆมาตลาดทับสแก ลองแวะดูนะครับ จะไม่ผิดหวังเลย ปกติแล้วพ่อโป้กับแม่กิ่ง จะกินข้าวต้ม แล้วก็มาจบด้วยกาแฟไข่ลวกที่ละที่ตลาดแห่งนี้นะครับ แต่ทริปนี้เนี่ยพ่อโป้ เอาเครื่องชงกาแฟ มาชงเองที่บ้านน้ำมนตรีเลยครับ เลยไม่ได้แวะกินกาแฟขอโทษด้วยจริงๆนะครับแม่ค้า พอกลับมาที่บ้านน้ำมนตรี ก็นี่แหละครับ หม้อต้มมอคค่าพอต กาแฟสด ทุกเช้าเนี่ยจะต้องมีคนละแก้วกับแม่กิ่งแหละครับ ส่วนแม่กิ่ง ได้ มะม่วงจากน้าจุกข้างบ้านนะครับ สอยมาให้หกลูก ก็เลยซื้อข้าวเหนียวจากตลาดเนี่ยมาสองถุง จัดไปแบบจุกๆเลยครับ มะม่วงน้าจุกนะ
มะม่วงข้างบ้าน ลูกใหญ่มาก ข้างบ้าน
นี่ข้าวเหนียวมาจากตลาด
อยากให้เด็ก
นี่ครับรอบๆนั่งกินขนมนั่งกินกาแฟกันไปก็ชมหลังบ้านนี่แหละครับ รอเมื่อไหร่จะโต จะได้กินผลไม้ที่ปลูกเองโอ้ คงมีความสุขน่าดูเลยครับ แม่แก้ไปนะ แก้แล้วปล่อยเหรอหรือต้องจูง ไม่หรอก เดินไปกินน้ำ อืม แม่มัน ผลผลิตของสวนมะพร้าวอำเภอทับสแกเนี่ยนะครับ ก็คือลูกมะพร้าวเนี่ยเอาไปทำน้ำกะทิ มีชื่อเสียงมากนะครับเพราะว่า ลูกใหญ่ เนื้อเยอะ สามารถที่จะทำไป ไปทำเป็นน้ำกะทิเนี่ยได้เยอะ อำเภอทับสแกเลยมีคำขวัญนะครับ พ่อปู่ทองมนต์ขลังน้ำตกดังทะเลใส มะพร้าวใหญ่น้ำปลาดี ซึ่งใครๆก็ทราบนะครับว่าทับสแกเนี่ย มะพร้าวเขา หอม อร่อย นอกจาก ได้ผลผลิตจากมะพร้าวแล้วนะครับ น้ำมนตรีออกัสไอซ์ ก็เลี้ยงวัว เพื่อที่จะขายเนื้อนะครับ เช้ามาก็จะมาย้ายให้วัวเนี่ยเปลี่ยนจุดการกินหญ้า แล้วตอนเย็นก็มาย้ายอีกครั้งหนึ่งให้น้ำจะเป็นภารกิจของสามคนนี้เลยอะครับ ทุกวันทุกวันที่จะต้องมาย้ายวัว น้องแป้งอะอยากจะจับกล้ากล้ากลัวกลัว ก็ไม่รู้ว่าจะโดนขวิดหรือเปล่านะครับ แต่ดูไปก็แปลกดีเนาะคนกรุงเทพมาดูสวน
เล่นไม่ให้จับหรอกตัวไหนจับได้อะติ ไม่ขวด มันไม่ให้จับ
โอ้โห พี่การเขาเลี้ยงมา โบบานกัดก็ยังขี่ไม่ได้เลย ไม่เคยคิดจะขี่มันด้วย แกน่ะมันพิเรน อ้าวมันไม่กินล่ะกัด โอ้ยกินนิดหน่อยแล้ว
กัดหันมาหน้าหน่อยหันหน้ามาทางนี้หน่อย เดินมาทางนี้หน่อย เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับ การเดินทางมาเที่ยวบ้านน้ามนตรีที่จังหวัดทับสะแก ยังไม่จบใน อี พี นี้นะครับ อี พี หน้าจะไปรับไอซ์ลูกสาวของน้ามนตรีที่จังหวัดประจวบ เพื่อจะเดินทางกลับไปกรุงเทพเล่นน้ำสงกรานต์กับน้องแป้งด้วยนะครับ ส่วน อี พี นี้ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ติชมกันได้นะครับ เพื่อพัฒนาคลิปให้ดียิ่งขึ้นไปครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อโป้กับแม่กิ่ง และติดตามคลิปใหม่ๆของช่องครอบครัวตัวโตอินดี้ด้วยนะครับ วันนี้ ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ